สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับในวันนี้นะครับ ผมมีไอเดียพิเศษสั้นๆมานำเสนอ เนี่ยแฟนซื้อถังขยะนะครับเอามาใช้ที่บ้าน แต่ผมเห็นเห็นแล้วปิ๊งเกิดไอเดียเลยนะครับยี่สิบบาทนะครับจากร้านทุกอย่างยี่สิบบาท เป็นพลาสติกนะครับแต่มันลายสวย อันนี้เลยจะมาทำ โคมไฟแบบง่ายๆนะครับเป็นโคมไฟที่ห้อยนะครับ เสาพี่ยามาตอนกลางคืนเปิดไฟนะครับดูคิดดูลายจะสวยแค่ไหนนะครับทำไม่ยากนะครับ ก่อนอื่น อุปกรณ์ มาเลยครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีนี่เลยนะครับ สว่านไฟฟ้า ถ้าไม่มีก็จริงๆก็ใช้พวก คัตเตอร์นี่ก็พอได้นะครับ ไว้เจาะก้น กระถางนะครับ อ่า คัตเตอร์เอาไว้ปอกสายไฟ คีมตัดกิ่งไม้ <laughs> ผมมาตัดสายไฟนะครับ แล้วก็คีม และพันสายไฟนะครับ เทปพันสายไฟ หลอดไฟอันนี้เป็นหลอดสั่งพิเศษจากจีนเป็นหลอดที่เป็นไฟ เหมือนเปลวไฟลุกนะครับตอนนี้ แล้วก็สายไฟนะครับ อันนี้ซื้อมานานแล้วเก็บไว้ สายใหญ่หน่อย มาตรฐานไว้ก่อนสองคูณหนึ่งนะครับ สีขาว ที่จริงถ้าจะให้ดีผมว่าถ้าเกี่ยวกับ สีเงี้ย เอาแบบเป็นโทนสีดำออกเทาๆอย่างเงี้ยก็ได้ครับ น่าจะเข้ากันมากกว่าอันนี้มันโดดเด่นเกินไปนะครับถ้าเราเอาไว้ น่าจะไว้กลางแจ้งไว้ภายนอกนะครับ เป็นสายดำสายกลมแบบเนี้ยก็ดีนะครับ แล้วก็อันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรตรงขั้วของหลอดไฟนะครับไม่ใส่ ทำง่ายๆเลย มาดูกันเลยครับ อันดับแรกก็เจาะตูดถังขยะเลยนะครับ แค่นี้ เอาแค่ให้ สวมสายไฟได้ก็พอนะครับ ได้แล้ว มา ง่ายนะครับ เหมือนฝนจะตกมาอีกแล้วฝน แค่นี้นะครับไม่ยาก ต่อเข้าขั้วแค่นี้ไม่ยากอะไรเลย ถ้าใครไม่เคยทำถ้าคนที่ทำอยู่แล้วก็คงไม่มีปัญหาครับก็เลยไม่ต้องบอกนะครับเพราะมันง่ายนะครับ แค่ต่อขั้วเข้า สอดข้างในนะครับ สอดเข้าไป อ่า ดึงให้ชิดๆเลยนะครับอันเนี้ย แนะนำว่าควรขมวดเพื่อมันจะได้ไม่ไหลลงไปนะครับ ขมวดสายเพื่อไม่ให้ ขั้วหลอดไฟ และหลอดไฟน้ำหนักหลอดไฟทำให้ขั้วมันเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ ขมวดนี้หนึ่ง อ่ะ อ่ะพองามนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ใส่หลอดไฟเลย ง่ายอันนี้แค่ไอเดียทุกท่านคงทำเป็นอยู่แล้วนะครับแค่เอาไอเดียมานำเสนอ เดี๋ยวเอาไปติดนะครับ ข้างล่าง อืม คาดว่าจะสวย <laughs> อ่าผมทำสั้นๆตัดมาต่อเพื่อว่า จะเดินสายขึ้นจากเป็นเสาขึ้นมาตั้งนะครับ แล้วก็ไปต่อที่เสา เสาเป็นเสาเหล็กแป๊บนะครับก็จะลอดมาตามเสา สายหนึ่ง จะง่ายกว่าเอาตัวนี้ไปต่อทีหลังนะครับ มา ไปทำเสากันเลยครับ อันนี้เราทำเสาเสร็จแล้วนะครับไม่ได้ถ่ายไว้เพราะเอิญผมทำไว้ ตั้งนานแล้วล่ะครับ ก็จะมาต่อที่เดิม ก็เดินสายไฟไว้ ในท่อนี้นะครับในท่อแป๊บนี้ขึ้นไป ลอดออกมาไว้นะครับ ฝังไว้นี่ก็ฝัง ดินนะครับเทปูนทับอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่แล้วก็จะมา ต่อสายไฟเข้าตรงโน้นนะครับ ถอดถอดหลอดไฟออกก่อนนะครับ ก็ สีเดียวกันใส่เดียวกันแค่นั้นนะครับ ช่างทั้งหลายคงพอเป็นอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่เรื่องยาก นะครับ อ่าอันนี้จะยาวไปเราก็ขมวดตรงนี้เพื่อจะห้อยกันนะครับที่เราทำห่วงไว้นะครับ เล็กน้อย เข้าไป สั้น ก็จะสั้นพอดี ทีนี้ก็เอาหลอดไฟ เสร็จแล้ว เราคอยดูกันตอนกลางคืนนะครับ ว่าโคมไฟยี่สิบบาทของเรา จะสวยโดดเด่นแค่ไหน ไปดูกันเลย อ่าเรามาดูกันนะครับหลังจากที่ ทำเสร็จแล้วมาตอนคืนเปิดไฟมันเป็นยังไงนะครับ โคมไฟมูลค่า ยี่สิบบาทดูดีๆครับสวยหรูแค่ไหนนะครับ นะครับ จากร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับโคมไฟให้ลายสวยมากเลยนะครับที่จริงแล้ว อ่า โคมไฟจริงจะให้แสงนวลนุ่มกว่านี้นะครับอันนี้โทรศัพท์มันชดเชยแสงขึ้นมานะครับกล้องที่ถ่าย แสงธรรมชาติแสงจริงจะสวยกว่านี้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับทุกท่าน อาจจะมีลายอื่นหลายๆลายนะครับตอนนี้ผมหาได้มาแค่ลายหนึ่ง นะครับหาลาย